นี่ก็เป็นฝั่งของเกาหลีใต้นะคะ ทีมงานจะบอกเลยว่าทีมงานเขาเยอะมาก นี่แหมมีทีมสถิตินะจ๊ะ แล้วก็ฝั่งนู้นเจ้าหน้าที่ เยอะเหลือเกิน ตัดภาพมาที่บ้านเรา บ้านเราจ้ะ ดูคร่าวๆเราไม่อยากลงไปในสนาม เพราะว่า อาจจะแบบโดนบอลฟาดหัว อุ๊ยเราชอบดูการวอร์มของเขา ดูสิ มาเรื่องความคล่องตัวอะไรอย่างเงี้ย นี่เขาฝึกความคล่องตัวของเขานะคะ ของเราอยู่ฝั่งนี้จ้ะ ตอนนี้คืออยู่บนอัฒจันทร์เป็น ประจำการโต๊ะทำงานโต๊ะข่าวของเรา เพราะว่า เราต้องดูเกม พอดูเกมเสร็จแล้ว เราก็จะเขียนข่าวที่จะคอยเก็บบรรยากาศ เบื้องหลังน่ารักน่ารักการแข่งขันหรือเป็นไฮไลท์ต่างๆเนี่ยเราทำงานกัน3คนเนาะ เบื้องหลังของทีมตบลั่นจอกับสอนสวรรค์เดี๋ยวเราซูมให้ดูผู้เล่นของเราจากบนอัฒจันทร์นะคะ ไม่รู้ดึกขนาดนี้มีใครดูหรือเปล่า คอมเมนต์กันมาเนาะแต่เรื่องไลฟ์เนี่ยโอกาสน้อยเพราะว่า1เลยคือเน็ตไม่ค่อยดี2ก็คือบางครั้งบางที มันเป็นความลับของทีมแล้วก็ ไม่อยากรบกวนนักกีฬาเอาเป็นแบบเป็นคลิปเป็นอะไรอย่างเงี้ยพอทำได้เพราะว่าจริงๆเราเป็นนักข่าว เราจะไม่แบบ ไม่ไปล้ำเส้นเขาอะเนาะเพราะว่าบางครั้งนักกีฬาอาจจะต้องการ privacy หรือว่าเขาต้องการพักผ่อนอะไรอย่างเงี้ยก็เอาเท่าที่เราทำได้แล้วกัน เดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งก็จะแข่งขันกันแล้ว เอาเป็นว่าถ้าถ่ายเป็นไฮไลท์ได้จะถ่ายแต่ว่าถ้าเกิดว่าทำเป็นไฮไลท์ไม่ได้ รบกวนดูข่าวช่อง 7 HD นะคะก็เตรียมผลิตสนามข่าวกีฬา ช่วงเสาร์อาทิตย์นะคะประมาณ 6 โมงกว่าๆแล้วก็จะมีข่าวเด็ดยังไม่ได้ระบุช่วงแล้วก็ จะมีเจาะประเด็นข่าวเสาร์อาทิตย์ช่วงประมาณสัก 4 โมงเย็น ประมาณคร่าวๆนี้3ช่วงที่จะได้ดูในวันพรุ่งนี้ผลิตงานกันรัวๆจ้ะ